เห็นผู้เฒ่าเล่าเรื่องเออ <laughs> แจงว่าเออเห็นอะไรนะ ว่าเห็นแวบๆนะแล้วดูผ่านๆไปเห็นว่าจะหลอกลวงเรื่องค่าแรงหกร้อยหลอกล่วงหน้าห้าปีหกปี อ้าวไอ้ห่า ก็ไหนพวกมึงก็บอกเองอ่ะมันทำไม่ได้เขาก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจเขาจะทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นแล้วจะมีค่าแรงหกร้อย ในปีที่สี่ที่เขามาเป็นรัฐบาลน่ะ ก็มึงก็ด่าเขาเองอะบอกว่าโอ้ยมันมันยังไงอะหกร้อยมันไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วมึงบอกเขาหลอก คือผมยืนยันว่าไอ้ไอ้เวทีเสื้อเหลืองมันสาระโกหกกันแหละโกหกกันเรื่อยไปแหละ เออ มันก็หกกันเรื่อยไปอ่ะผมถึงว่าก็คือปกติแล้วผมจะปล่อยนะพวก ไอ้เรื่องประชาธิปไตยเนี่ยคุณพูดอะไรก็ได้บนเวทีแต่ว่าไอ้การมาด่ากราดมาทางบ้านผมถึงได้บอกว่าแล้วแต่กันนั้นเป็นปฏิปักษ์กับมันตลอด